สวัสดีครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Leatherman ได้ออก multi-tool รุ่นใหม่ชื่อรุ่นว่า ARC นะครับ มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาติดตามชมได้เลยครับ มี tool ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ยังผลิตในสหรัฐอเมริกา และรับประกัน ยี่สิบห้า ปีนะครับ แพ็กเกจนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจด้วยกันทั้งสองแบบนะครับ มีแพ็กเกจแบบตั้งโชว์และแพ็กเกจแบบกล่องนั่นเองนะครับ ตัวแพ็กเกจแบบกล่องนะครับ เป็นแพ็กเกจแบบปิดสนิทนะครับ จะมองไม่เห็น tool ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจในตัว ARC กันบ้าง
ก็จะมีตัวซองแถมให้นะครับ ตัว bit เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะ แล้วก็ตัว tool นะครับ จริงๆเขาก็จะมีคู่มืออยู่ด้านใต้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเป็นอุปกรณ์เสริมกันก่อนนะครับ อุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นซองนะครับ เป็นซองไนลอนสีเทานะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นกระดุมนะครับ มีโลโก้ของ Leatherman ติดอยู่นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบ่งเป็นช่องไว้ tool นะครับ ช่องเก็บ bit เนาะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเก็บอุปกรณ์เสริมหรือว่าเหน็บพวกไฟฉายได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหูคล้องเข็มขัดนะครับ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น bit นะครับ bit ก็จะมีแถมมาให้จริงๆมันก็มาครบแหละ แต่มันอยู่ใน multi-tool ตัวหนึ่ง มันก็เลยจะเห็นเป็นช่องโล่งๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ได้ไปลักษณะแบบนี้หายไปหนึ่งช่อง ก็จะเป็นปกติของเขานะครับผม ส่วนตัว multi-tool นะครับ ขนาดเท่ากับรุ่น Free Series เลยใช่ไหมครับ หน้าตาก็คล้ายกัน คือเขาพัฒนามาจากรุ่น Free Series นะครับ ตัว ARC ก็หน้าตาจะเหมือนเหมือนกันนะครับ เขาจะพัฒนาจากรุ่นตัวนี้ อัปเกรดมาเป็นตัวนี้ เอาข้อด้อยของข้อรุ่นนี้มาพัฒนาเป็นรุ่น ARC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงฟังก์ชัน ผมขออนุญาตแนะนำเรื่องน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักของเขานะครับ โดยประมาณ สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับ ประมาณ สองขีดเกือบสองขีดครึ่งนะครับ ก็น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ แล้วก็ความยาวขนาดพับเก็บก็ประมาณฝ่ามือเนี่ยจะอยู่ประมาณแค่ครึ่งเดียว ก็ราวๆประมาณ สิบจุดเจ็ดเก้า เซนนะครับ ก็ประมาณ สิบจุดแปด ขีดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบมีดกันนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ภายนอกเหมือน Free Series ทุกประการนะครับ ยังใช้เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ สามารถทำงานมือเดียวได้นะครับ ตัวระบบ ใบมีดนะครับ สามารถเปิดเองมือเดียวได้นะครับ ใบมีดเป็น ยู เอส เอ Mega Cut นะครับ ก็จะเป็นใบมีดผสมรุ่นใหม่เนาะ เคลือบสีดำมาเปิดคมเล็กน้อยนะครับ ใบมีด Mega Cut ก็จะเป็น กลุ่มใบมีดที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็รักษาความคมได้ดี แล้วก็เป็น ใบมีดที่ต้านสนิม นะครับ ก็ตัวด้านหลัง นะครับ ระบบ ปลดล็อกน่าจะเหมือนคล้ายๆเป็นระบบคล้ายๆ lock back นะครับ จะต้องดันขึ้นแล้วก็พับเก็บนะครับ ใบมีดใบเรียบนะครับหนึ่งด้านนะครับเป็น Mega Cut อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น กรรไกรตัวใหญ่นะครับกรรไกรตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดันไม่สุดสปริงมันจะไม่ทำงานนะครับ ผมแนะนำให้ดันปลายนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น มันจะดันจนสุดมันก็จะกลายเป็นสปริงนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เหมือนกรรไกรเซิร์กเลย นะครับ ผมว่าดีมากนะครับ ชอบชอบ ลักษณะการพับเก็บก็เหมือนกันนะครับ ก็ดันปลดล็อกพับเก็บเข้ามานะครับ อุปกรณ์ด้านนอกมีอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลื่อย เลื่อยค่อนข้างคมนะครับ คอนเซปต์ของ Leatherman เลย เลื่อยคมมาก เลื่อยท่อ เลื่อยท่อ พี วี ซี เลื่อยกิ่งไม้นะครับ เล็กๆทำงานได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตะไบนะครับ ตะไบเขาให้คมมาเป็น หยาบหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ละเอียดหนึ่งด้านนะครับ ตัวสันของเขาก็จะเป็นลักษณะตะไบได้เหมือนกันนะครับผม ก็มี ทั้งด้านหยาบแล้วก็ละเอียดนะครับ มีให้ทั้งสองด้านนะครับ นะครับ ด้านนอกอุปกรณ์หลักที่อยู่นอกสุดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้น ส่วนตรงกลางนะครับ วิธีเอาออกมันก็จะเหมือน รุ่น Free Series ถ้าเกิดเราเอาเล็บงัดแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยออก มันจะแข็งนะครับ ลักษณะการใช้งานเราจะใช้หัวนิ้วโป้งนะครับ ดันไปด้านหน้าลักษณะแบบนี้ให้มันกระดกขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยเราจับมันคลี่ครับ ว่าเราจะเอาอุปกรณ์ชิ้นไหน แล้วเราก็ดันให้มันจนสุด แล้วระบบล็อกมันก็จะล็อกเอง ลักษณะแบบนี้ นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นที่ เปิดขวดนะครับ เปิดกระป๋องเล็กๆเนาะ ก็สามารถทำได้หรือว่าเป็นไขควงก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ อีก จุดหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ไขควง ผมว่าตัวเนี้ยหลายคนชอบ นะครับ ตัวนี้เป็นไขควงขนาดเล็ก เป็นไขควงแว่นตาที่มันอยู่ในตระกูลเวฟหรือว่าในตระกูลชาร์จนั่นเองนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนด้านได้นะครับ ก็จะเป็นมีด้านเรียบแล้วก็ เป็นด้านแฉกมาให้ นะครับ ก็ตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเอาลูกผสมหลายๆ tool นะครับ มารวมกันกับตัวนี้เนาะ แล้วก็อีก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นคมบางๆอยู่ นะครับ เอาไว้กรีดกล่องได้นะครับ หรือว่า พวกกลุ่มเย็บกระสอบปานนะครับ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น ตัว ไขควงนะครับ ไขควงที่เป็นบิดลักษณะแบบนี้ก็สามารถถอดนะครับ ดึงแรงๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีแฉกกระแบนติดมาให้เลยนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์เสริมที่เป็นแท่งต่อยาวได้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดแล้วเอาอุปกรณ์เสริมวันนี้วันนี้ผมไม่ได้ติดมาด้วยเนาะ ก็สามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้นะครับ ลักษณะการพับเก็บก็เหมือนเดิม ดันขึ้นไปด้านบน ดันพับเก็บลงมานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเอาออกยากนิดนึงก็จริงๆมันใช้วิธีกระดกแบบนี้แหละ ก็จะเอาออกง่ายนะครับ ก็จะเป็นที่เปิดกระป๋อง เปิดขวดได้นะครับกระป๋องได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์ด้านในก็จะมีเฉพาะคีมนะครับ วิธีการเปิดคีมเราก็จะเอาหัวนิ้วโป้งเนี่ยดีดออกไปด้านข้างแบบนี้ นะครับ ระบบล็อกเหมือนกันเลยนะครับ บีบเข้ามาปุ๊บก็จะมีระบบล็อกของคีมให้อัตโนมัตินะครับ อุปกรณ์ด้านในก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ มีแค่คีมปากตัด ที่ปอกสายไฟ นะครับ เขาจะเขียนบอกว่า พัฒนามาจากรุ่นฟรีซีรีส์นะครับ ตัวนี้เขาบอกไว้เลยนะครับ ตัวประกับนะครับก็ดีไซน์ two-tone เนาะก็สองสี ค่อนข้างที่จะสวยงามสีเงินตัดกับสีดำ นะครับ มีคลิปหนีบมาให้เรียบร้อย นะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาเทียบดู เขาพัฒนามาจากรุ่น Free Series ยังไงบ้างนะครับ รุ่น Free Series ก็จะใช้วิธีกระดกอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ แต่เขาจะเป็นหัวตาย เขาจะเปลี่ยนไม่ได้ลักษณะแบบนี้ แต่ไอตัว ARC เขาสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คน บางคนอยากเปลี่ยนจุดยึดคลิปหนีบ ตัวนี้สามารถสลับได้นะครับ บางคนถนัดซ้าย บางคนถนัดขวา ตัวนี้สามารถสลับกันได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอา สินค้าอื่นๆ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ARC รุ่นใหม่ ผมว่าตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆ คนเลย นะครับ เอาฟังก์ชันของ tool ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นไกจากกรรไกรจากเซิร์กนะครับมาอยู่ในตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใบมีดที่มีความแข็ง มาอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นตัว top top เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไขควงที่ขันแว่นตาเล็กๆแบบนี้ ก็เอามาโยนใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ไขควงที่เป็นลักษณะเป็นบิดแบบนี้ ก็เอามาไว้ในนี้เช่นเดียวกัน ผมบอกเลยว่าตัวนี้ ตัวเดียวจบครับ
เมื่อก่อนผมก็พก multi-tool หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟที่พกติดตัวประจำ ผมว่าตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนมาเป็นตัว ARC แล้วล่ะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อกับทางร้าน CM Tactical and Outdoor ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม